บอกข่าวดี ไอจีแทบแตก ก้อย อรัชพร รีบตอบกลับพิธา หลังโผล่คอมเมนต์ใต้รูปนี้ เผลอแป๊บเดียว ช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีม Channel ครบรอบ 3 ปีแล้ว โดยทางด้านก้อย อรัชพร ได้โพสต์ภาพบรรยากาศทำบุญกันที่ศาลหลักเมืองจังหวัดกรุงเทพ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า 26 มิถุนายนนี้ ครบรอบ 3 ปีช่อง YouTube ก้อยนัตตี้ดรีม สิ่งที่ขอบคุณเสมอ คือการมีมิตรที่ดีในชีวิต ขอบคุณทุกคนมากๆ โตไปด้วยกัน 3 ปี มันเพิ่งเริ่มต้น โปรเจกต์รอเราอีกเยอะ อยู่กันยาวๆ พวกเราทำอะไรที่มีประโยชน์ มีคุณค่า มีความสุข และสนุกได้อีกมหาศาล ไปค่ะ รอเจอกันแฟนมีตรอบนี้ไม่เหมือนเดิมแน่นอน 13 สิงหาคม ล็อกวันกัน ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกับทั้ง 3 คน แต่ที่ฮือฮาที่สุดก็คือทิม พิธา ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า Happy 3 Year Anniversary ส่วนสาวก้อยนั้นก็ตอบว่า Thank you ค่ะ Prime Minister